สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะนะครับ มาอัปเดตน้องพลอยน้องเพชร บอสบอยซอแอนสำหรับเช้านี้บรรยากาศเช้านี้นะครับ <laughs> น้องพลอยน้องเพชรกับ
อย่า
ที่พี่น้องแฟนคลับผู้ละเดินทางมา
อย่าเริ่มลูก
ถึงรังสิตบ้านอยู่รังสิตเป็นที่
น้องเพชรอย่าเริ่ม
เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าสิมา
เอา
จัดงานวันเกิด Happy Birthday Happy Birthday ครั้งแรกของน้องพลอยน้องเพชรบอสบอยก็แจ้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ข้าว
ว่าวันที่ 14อยู่ตลาดมีนบุรีอยู่มีนบุรีผู้ใดแฟนคลับอยากมา Happy Birthday นำกับมาเด้อ
ล้างมือเหรอคะ
วันที่ 14 นะครับ
ล้างมือ เออล้างมือ ล้างมือหน่อยลูกเออล้างมือ ล้างเออล้างเอาล้างมือ ล้างมือแล้วทำยังไงนะเราเช็ดมืออยู่ไหนนะผ้าเช็ดมืออยู่ไหนนะ ผ้าเช็ดมือไม่มีเลยล้างหลังมือด้วย เฮ้ย ร้องไห้ ร้อง ร้องไห้
ฮ้อนเย็น
ฮ้อนเย็นโอ้ฮ้อนเย็นเย็นยังลูกเย็นยัง เย็นแล้วกินเองนะ อร่อยไหมขอบคุณสงสัยป้าบิวแน่นอนเลย Hi สวัสดีค่ะคุณยาย Morning ค่ะ Morning ค่ะ Morning เต้าแฝดค่ะ Good morning
ร้อน
เออร้อนโอ้ Good morning how are you ยายพรไม่สบายดูแลสุขภาพด้วยนะ ยายต้อยเป็นไงมั่งนะ <coughs> Yes go หนูมากินเหรอลูกน้องเพชรโอ้ไปล้างมืออยู่นู่นไปล้างมืออยู่ในบ้าน อย่าไม่ต้องเข้าไปนะลูกนะมันเปื้อนเอาไปให้น้องเหรอคะมันจะเปื้อนที่นอนลูกมากินข้างนอก เอามากินข้างนอกค่ะเอามา โอ้ยโนอีกแล้ว ออกมาเด้อยายจะกวาดบ้านยายจะกวาดตรงนี้ก่อนเลย
ยักษ์ใหญ่มาเลย
<laughs> ยันยักษ์ก็เป็นติลูก
ยันยักษ์ มามามายักษ์ใหญ่เดี๋ยวตุ๊กแกตัวใหญ่เลย มาตุ๊กแกตัวไงมา
นะฮะ
โอ้ บ่อุ้ม
ย่าอุ้มบ่ได้
ย่าอุ้มไอ้ย่าบ่มีย่ากำลังแขนบ่มีผู้ใดพาย่าไปออกกำลังกายมื้อเช้านี่ใคร
ไป
มาพี่พลอยมา
ไปเอาไป
ไป
จะแม่นมักไป จะแม่นมักไป ไปใสสิไปใสลูก
ไป
มันแดด
โน
แดดมันออกแล้วมันบ่หนาวคือบ้านเฮาเด้กรุงเทพอ่ะ
มันหนาวโอ้มันร้อนเลี้ยว ใส่เท้าก่อนใส่หัวงานหรอปะ
อืม
โอ้ยมันร่วงพ่วงปวดเนาะ พ่วง
มาพี่มาพี่มาพี่
ไปไปไปเอาไปลูกพ่อจ๋าได้อะไร พ่อได้อะไร ดำนากัน
เอายามาอยู่ไสมื้อนี้ยามาอยู่ไส
ย่ามาอยู่กรุงเทพค่ะ ย่ามากับหลานแน่แน่แน่ ไปอยู่กรุงเทพ2 วันแล้วจ้า
อืม
ไปไหนไปไหน
อะไรลูก หาใคร ใครให้หรือมันหยัง
ใครหาย
ใครให้
ใครร้องไห้
ไปยายจะไปเอาแนวชาร์จวอสายชาร์จ หนู
ใช่ใช่
แบตยายหมด หมด
นี่อะไร
อันนี้อีหยังเฮาบุ บ่ทันได้ใส่มันบ่นี่
ฮะ
ถ้าเลยค่ะว่าท่านได้เปิดมันยังยันมัน
สั้นแม่นบ่ อืม
ไม่รู้
สั่น
มันเป็นชั้นเอาเนาะอะไรอะไรลูกอะไรอะไร ถอยถอยไม่
ถอยถอย
อะไร ไหนใครมา
นี่ค่ะพี่น้องเอ้ยมาร้านข่อย
ฮะ ใครมาย่าใครมา
เริ่มเว้าแล้ว
ใครมา ไปไหน
เริ่มเว้าได้สองประโยคแล้ว
เดี๋ยวมันมี ยุงในผมเนี่ยเฮ้ยยุงทำไมมันเข้าผมเนี่ยยา
นั่นมัดมาอย่างนั้นเลย
เอ้ย
หาวเร็วจักนอนก็นอน
ยา
ตื่นจากโมง
เอามาให้ย่าดู
ตื่นตั้งแต่6 โมงตี 5 กว่าๆอยู่
เอามาให้ย่าดูก่อนเร็ว
ตี 5กว่าจะ6 โมง
เอามาหวีให้ย่านี่เร็ว
นอนเขานอนสาวเดียวเด้สาวเดียว
พี่พลอยมาหวีผมให้ย่าหน่อย
ตาเป็นอะไรตาเป็นอะไรอยู่
ตาเป็นอย่างมาย่ามันก็ได้ มันตามกันมันหันละ
ไหนที่ยา
หวีผมให้ย่าหน่อย
หวีผมให้ย่าหน่อยเร็ว โอ้ย โอ้ใช่ใช่ใช่
มันง่วงติ <laughs> ไปหายายคือเก่า หวี สาวพลอยเป็นช่างเสริมสวย
อ๋อไม่อยากมา อ่ะอยู่กับย่าก่อนเดี๋ยวยายไปทำมาให้นะ เอาย่า อยู่กับย่าก่อนเห็นไหมเขาบอกอยู่กับย่าก่อนแล้วยายไปเอามาให้นะคะ
เอาก็คือรู้จักแต่ว่า
โอเคไหมคะโอเคไหมโอเค อ่ะ
โอเคไหมโอเคไหม
อยู่กับย่าก่อน
เอาหวีให้ย่าแล้วหวี
โอ้อะไร
โอ้ยจักเป็นลูกฝรั่งตั้งแต่ยามใดดอกสู
อย่าลากอย่าดึงออกมานะหนูนะปิดไว้ปิดไว้ของพ่อ ไปแล้ว ไปแล้ว น้องพลอยไปเล่น
เอาน้องเพชรหวีให้ย่าเร็วลูก
ไปบีผมให้ย่าหน่อย
หวีให้ย่าเร็ว
เสริมสวยให้ย่าหน่อย เสริมให้หน่อยนะ โอ้โหยักษ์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 เล็ก ยักษ์
ว้ายเอาย่าน
ดูยักษ์ใหญ่ดูยักษ์ใหญ่ดูยักษ์ใหญ่ ว้ายยักษ์ก็ไปตาตก ยักษ์ใหญ่ โอ้ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ เห็นยักษ์ไหมยักษ์ยักษ์ ว้ายยักษ์ เฮ้ยพี่พลอยมาย่าโอ้ยักษ์ยักษ์ อุ้ย โอ้ยกลัวย่ากลัวยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ ไล่ยักษ์เล็ก โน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 
ละ พอดีน้องเหมือดลูกเอาไหนบอกมุ่งเอาม่วงแค้นซะละ ค่ะอันนี้ม่วงแค้นนะลูกเนาะ ว้าวโน่นโน่นี่เอาได้ค่ะว่ามันโนว่าเอาได้
ยักษ์ยักษ์บอก
ไหน เฮ้ยกลัว กลัวยักษ์
ไหนแมวเป้าอยู่ไหน
ยักษ์ยักษ์
แมวเป้า
แม่เป้าอยู่นั่น
เป้าแม่เป้าอยู่ไหน
พี่วิทย์พามออกแมวไปซื้อ
แมวเป้า โอ้พ่อยักษ์
ไม่จะไปซื้อหลายอย่างเลยติไปโลตัสเลยติแม่สิไปโลตัสเลยบอก
จ้า ยักษ์ยักษ์ยักษ์พ่อทำยักษ์ใหม่ เฮ้ยเอาไม่เอาไม่ให้พ่อเห็ดยักษ์ใหม่
แบบนี้
พ่อผีใช่ครับ
เอาบอก คุณย่าคุณยายแฟนคลับ FC ใครอยากเจอน้องเพชรน้องพลอยให้ไปเจอวันที่14บอกเร็วลูก บอกเร็วให้ไปเจอวันที่14 ที่
เจอวันที่14นะคะ
เอาไหมพ่อเป็นยักษ์ไหมเนี่ยพ่อ
เอาบอกเร็วบอก FC น้องเพชรน้องพลอยไปเจอวันที่ 14ที่โลตัสมีนบุรีนะคะใครอยากไป
เอาผมออกทำไมอ่ะ
birthday น้องเพชรน้องพลอยเจอกันที่โลตัสมีนบุรีเริ่ม1 ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ
1 ทุ่ม
1 ทุ่มเป็น
พ่อใหม่
พ่อบอยทำยักษ์ใหม่ กลัวเหรอลูก โอ้ กลัว
ฝากพี่น้องแฟนคลับนะครับน้องพลอยน้องเพชรดอมน้องพลอยน้องเพชรนั่นก็คือนะวันที่14ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยเสือสีทำการแสดงอยู่มีนบุรีดังนั้นพี่น้องอยากไปร่วม Happy Birthday น้องพลอยน้องเพชรน้ำกาเดินทางไปเด้อครับเด้อ <laughs> และนี่คือการอัปเดตนะครับบรรยากาศเช้านี้สำหรับน้องพลอยน้องเพชรให้พี่น้องแฟนคลับได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ